สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคุกกี้รสคาโมไมล์นะครับ เป็นระดับ epic ธาตุลมเป็น supporter ตำแหน่ง assist นะครับ passive เนี่ยจะเสริมความแกร่งของกาน้ำชานะครับ ที่อยู่รอบๆคาโมไมล์แล้วเพิ่มความเสียหายและก็การฟื้นฟูนะครับ ต่อไปโจมตีพื้นฐานแกว่งช้อนน้ำชานะครับ แค่นั้นเลยเนาะ อ่ะ skill ติดตั้งกาน้ำชานะครับ กาน้ำชาอันนี้ก็จะฮิวเพื่อร่วมทีมแล้วก็จะโจมตีศัตรูด้วยนะครับ ทำสองอย่างเลยเนาะ อ่ะต่อไป skill dash นะครับ มีทุกตัวอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ulti ก็คือ heal นะครับ heal ต่อวินาทีนะครับ ไม่ได้ heal ทีเดียวเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวที่ดีมากเนาะส่วนการ์ดผมก็ใส่การ์ดของเขาเลยเนาะน้ำชายามบ่ายนะครับ เพิ่มการฟื้นฟูใดๆนะครับ เป็นตัวที่ได้รับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจากยอดลงทะเบียนสองล้านนะครับอ่ะก็ถึงแล้วเนาะก็จะเป็นตัวที่ได้ติด ไอ ดี ทุกคนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยจะหายังไงเนาะส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเข้าเกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบนู่นนั่นนี่ให้ดูเนาะ นี่ครับ อ่าอันเนี้ยผม จะให้ตัวอื่นเนี่ยโดนยิงโดน damage นะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบการฮิลการนู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยคาโมไมล์เนี่ยเวลาโจมตีจะติดหนืดนะครับ กดโจมตีปกติเนี่ยจะมีความหนืดหนืด slow slow นะครับ ไม่เหมาะที่จะเอามาโจมตีเนาะเหมาะที่จะเรียกกาน้ำ ออกมาแล้วก็สลับเป็นตัวอื่นนะครับ อ่า นี่ครับมันจะติดหนืดมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเรียกกาน้ำให้ดูเนาะนี่ครับกาน้ำก็จะช่วยทั้งยิงและช่วยทั้งฮิวนะครับ เขาจะยิงก่อนเสมอนะ อ่านี่ครับเราก็เปลี่ยนตัวมารับฮิวได้แบบนี้ครับ นี่แบบนี้ครับ เปลี่ยนมารับฮิวครับ ก็เป็นตัวถือว่าเป็นตัวที่สะดวกสบายมากเลยนะครับก็ ดีมากฮิวค่อนข้างแรงกาน้ำก็มีประโยชน์นะครับ อ่า ส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวที่ไปได้ทุกคอนเทนต์เหมือนกันนะครับ บอสเนี่ยอาจจะ ไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะบอสควรจะเอาตัว damage ไปนะครับตอนนี้ผมก็พยายามลดเลือดคุกกี้ตัวอื่นอยู่นะครับ อ่ะ นี่ครับโดยการตกหน้าผานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ ulti ครับนี่ฮิลครับ สังเกตเนาะเขาก็จะค่อยๆฮิลนะครับทุกตัวเลยนะครับในทีมเราเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ นะครับนี่ครับก็ ติดกาน้ำชาแล้วก็ยิงไปอย่างสบายใจได้เลยนะครับ แต่กาน้ำชาเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะเราต้องอยู่ในบริเวณของกาน้ำด้วยเนาะถึงจะได้ฮิวนะครับ หลักการเล่นตัวนี้ก็เหมือนที่บอกครับ เป็นตัวที่เอาไว้มาเปลี่ยน skill ก็คือเอาไว้ติดตั้งกาน้ำชาแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับหรือจะออกมาตอนเฉพาะเราอยากฮิวตัวอื่นนะครับอ่ะหลักการเล่นก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ หลักการเล่นผมก็จะทำประมาณนี้แหละนะครับก็คือเปลี่ยนตัวแบบนี้นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว damage ประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นตัวที่ ควรมีติดในทีมเนาะสำหรับคาโมไมล์นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย